السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ บะละหรือว่าการทดสอบที่ประสบกับมุสลิมเราในสังคมปัจจุบันหรือว่าแม้แต่ที่ประสบกับบรรดามนุษยชาติทั้งหลายในปัจจุบันนั้นมีเหตุผลและสาเหตุมาจากหลายๆประการด้วยกัน หนึ่งในสาเหตุสำคัญนั้นก็คือว่าการเพิกเฉยต่อมุสลิมเราต่อสังคมการไม่สนใจการที่ปล่อยปละละเลยหรือการไม่นาซีฮัตไม่มีการตักเตือนซึ่งกันและกันในสังคมนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งที่เป็นบาละหรือว่าการทดสอบหรือว่าจะเป็นการลงโทษที่เกิดขึ้นอย่างมากมายที่มันเกิดขึ้นพี่น้องครับในหะดีษวันหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึง สาเหตุที่ว่าทำให้สังคมเสียหายสาเหตุที่ทำให้สังคมนั้นปั่นป่วนเกิดมาจากการที่เรานั้นเพิกเฉยเราจะเห็นว่าในสังคมเมื่อทำความชั่วทำมาเซียตบางทีมุสลิมเรานั้นนะฮะบางคนก็ไม่ได้ตักเตือนไม่ได้สนใจปล่อยปละละเลยใครทำความชั่วใครจะกินเหล้าเมายาใครจะทำซินาใครจะทำอะไรก็บอกว่าเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาบางคนหนักกว่านั้นมีการเตือนมีการบอกแต่บางคนก็นอกจากจะไม่เตือนแล้วเนี่ยเขายังจะไปว่าคนที่เตือนคนอื่นอีกบอกว่าคุณเป็นอัลลอฮ์หรือถึงไปตัดสินคนนั้นคุณเป็นพระเจ้าหรือคุณเก่งนักหรือคุณดีนักหรือถึงไปเตือนคนนั้นไปเตือนคนนี้พี่น้องครับมันไม่ใช่หลักการศาสนาอิสลามเลยครับการที่ว่าเรานั้นปล่อยให้ความชั่วมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่เตือนหรือการที่เรานั้นไปตักเตือนคนที่เขานั้นหวังดีต่อสังคมไปห้ามปรามไม่ให้เขาพูดในความเป็นจริงหรือว่าตักเตือนสังคมนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันรามินกุมมุงกะรันฟันยุฆอยยิรฮุบิยะดิฮ์ ใครก็ตามที่เห็นความชั่วร้ายเห็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายนั้นจงเปลี่ยนแปลงมันด้วยกับมือของเขาฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิลิซานิฮิถ้าไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็จงเปลี่ยนด้วยกับลิ้นของเขาฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิกัลบิฮิถ้าเปลี่ยนไม่ได้อีกนะครับด้วยกับลิ้นของเขาก็ด้วยกับหัวใจของเขาซาลิกะอาดาฟุลอีมานการที่รู้สึกรังเกียจด้วยกับหัวใจเกลียดความชั่วด้วยกับหัวใจไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรมีแต่นิ่งเงียบแต่ก็ไม่ชอบนั่นคือซาลิกะอาดาฟุลอีมานนั่นคืออีมานที่อ่อนที่สุดแล้ว อีหม่านที่อ่อนที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นความชั่ว เราเปลี่ยนแปลงได้เราเป็นผู้ปกครองเราเป็นคนที่มีอำนาจก็จงเปลี่ยนด้วยกับมืออำนาจของเราแต่ถ้าเราไม่มีอำนาจไม่ได้เป็นผู้ปกครองเราก็เปลี่ยนด้วยกับการเตือนด้วยกับลิ้นของเรา หรือด้วยกับการตักเตือนหรือด้วยกับการเขียนก็ได้ เตือนว่าสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นไม่ถูกต้องแต่เตือนด้วยกับการมีวิทยาปัญญาด้วยกับฮิกมะห์ด้วยกับความ ดีงามด้วยกับความเมตตาต่อคนที่เราเตือนเขาด้วยถ้าไม่ทำไม่ได้อีกอย่างน้อยที่สุดหัวใจต้องรังเกียจไม่ใช่เห็นคนทำความชั่วแล้วก็ ดีดีชอบเห็นคนที่ทำซินาบอกมันเป็นเรื่องปกติของสังคมเห็นคนที่ทำตัวชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายก็บอกว่ามันเป็นเรื่องสังคมปัจจุบันมันก็เป็นแบบนี้แหละปล่อยปละละเลยเห็นคนทำชั่วเห็นคนทำมาเซียตเป็นเรื่องปกติในหัวใจเราไม่รู้สึกรังเกียจอันนั้นแหละครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแม้แต่รังเกียจด้วยหัวใจน่ะ มันเป็นอีหม่านที่อ่อนที่สุดแล้วแต่ถ้าไม่มีแม้แต่การรังเกียจจากหัวใจของเรานั่นไม่มีอีหม่านแล้วครับมันไม่มีอีหม่านแล้วในหะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามามินนบีอินบะซะฮุลลอฮุฟีอุมมะติน กับลีอิลลากานะละฮูมินอุมมะติฮิฮาวาริยูนะวะอัศฮาบุนไม่มีนบีคนหนึ่งคนใดที่ถูกแต่งตั้งมาก่อนหน้าฉันเว้นแต่ว่านบีท่านนั้นก็จะมีศิษย์ใกล้ชิดจะมีสานุศิษย์ใกล้ชิดฮาวาริยูนคือสานุศิษย์ใกล้ชิดวะอัศฮาบุนแล้วก็จะมีสหายที่รักนบีทุกคนจะมีศิษย์ใกล้ชิดแล้วก็จะมีสหายที่รักทั้งนั้นครับ จะมีอุมมะห์ของท่านที่ว่าปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านยะคุดูนบิซุนนะติฮิวะยักตะดูนบิอัมริฮิจะปฏิบัติตามคำสั่งหรือว่าแบบอย่างเจริญรอยตามคำสั่งสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะมีบรรดาซอฮาบะห์ สาวกบรรดาซอฮาบะห์ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าท่านนบีว่าหลังจากนั้นล่ะซุมมาอินนะฮะตัคลุฟูมินบะอดิฮิมคุลูฟุนแต่ว่าหลังจากนั้นมันจะมีกลุ่มชนที่มา แทนหลังจากนั้นเขาเรียกว่ารุ่นหลัง รุ่นหลังเนี่ยจะมีในทุกประชาชาติแล้วก็ประชาชาติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีเหมือนกันคนรุ่นหลังมันมีลักษณะที่น่ารังเกียจ เป็นลักษณะที่ไม่ได้สนใจหลักการคำสั่งใช้ของศาสนาแล้วท่านนบีบอกว่ายะกูลูนะมาลายะฟะลูนวะยะฟะลูนะมาลายุมะรุนพวกเขานั้นจะพูดในสิ่งที่พวกเขาไม่ทำและพวกเขานั้นก็จะทำในสิ่งที่ไม่ได้ถูกสั่งใช้ด้วย หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเขาพูดในสิ่งที่เขาไม่ทำก็แบ่งเป็นไปได้สองกรณีใหญ่ๆหนึ่งก็คือสอนเตือนคนอื่นแต่ตัวเองก็ทำเอง บอกว่าอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนี้แต่ก็ทำหมดอย่าทำซีนาเป็นโต๊ะเป็นผู้รู้เป็นครูอาจารย์สอนสังคมแต่ถึงเวลาตัวเองก็แอบไปทำซีนากับคนนั้นไปทำคนนี้บอกว่าอย่าเล่นการพนันแต่ว่าถึงเวลาก็แอบไปซื้อหวยบนดินหวยใต้ดินไปแทงนั่นแทงนี่หรือว่าแทงบอล เตือนแต่ตัวเองก็ทำเองหรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าดีแต่พูด พูดแล้วไม่ทำดีแต่พูดพูดให้สวยให้งามเก่งพูดนั่นพูดนี่พูดนู่นเดี๋ยวจะทำแบบนั้นเดี๋ยวจะทำแบบนี้เดี๋ยวจะจัดอย่างนั้นเดี๋ยวจะจัดอย่างนี้เดี๋ยวจะนู่นนั่นจะนี่เต็มไปหมดแต่คำพูดของเขานั้นเป็นไม่ได้เป็นอะไรเว้นแต่เพียงแค่ว่าเป็นการปิ้นป้อนหลอกลวงไปวันๆเท่านั้นซึ่งลักษณะนี้พี่น้องครับมันเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในสังคมปัจจุบัน เราคงจะเห็นกันเยอะเลยนะฮะ สังคมยิ่งช่วงเนี้ยใกล้ๆการเลือกตั้งพูดอย่างทำอย่างเดี๋ยวถ้าเลือกผมจะเป็นแบบนั้นถ้าเลือกฉันจะได้แบบนี้ถ้าให้ฉันเป็นเนี่ยจะทำโน่นจะทำนั่นจะทำนี่ ไม่ทำครับ ท้ายที่สุดก็ไม่ได้เห็นทำอะไรเลยพี่น้องก็เห็นนักการเมืองกี่ปีกี่รุ่นแล้ว ตั้งแต่พวกเรายังเด็กๆกันเลยเลือกตั้งมากี่ครั้งกี่คราวแล้วสิ่งที่เขารับปากกับประชาชนว่าได้แล้วจะทำนั่นจะทำโน่นจะทำนี่พี่น้องครับ ทำได้ถึง 10% ของที่พูดหรือเปล่า นั่นแหละคือสังคมที่ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากการไม่เตือนในเรื่องความชั่วไม่ทำความชั่วสั่งใช้กันในเรื่องความดีมันเกิดมาจากสิ่งนี้แหละครับพี่น้องครับไม่สนใจใครจะเป็นอะไรก็ทำไปใครจะชั่วก็ชั่วไปใครจะดีก็แล้วแต่บางคนทำความดียังถูกล้อเลียนเลย ทำเป็นเคร่งทำเป็นนั่นทำเป็นโน่นทำเป็นนี่สังคมมันจะเกิดแบบนี้ท่านนบีบอกว่าท้ายที่สุดมันก็จะเกิดสังคมที่แบบว่าเก่งแต่พูดไม่ทำอะไรหรือพูดง่ายๆถ้าแรงๆหน่อยก็คือ เป็นสังคมแห่งการปิ้นป้อนตอแหลหลอกลวง มันเกิดขึ้นแล้วครับมุสลิมในปัจจุบันครับพี่น้อง ทุกระดับเลย ระดับผู้ปกครองผู้นำอิหมัมคอเตบบิลานกรรมการพูดไปอย่างหนึ่งถึงเวลาไม่ทำพูดไปอย่างหนึ่งถึงเวลาไม่สนใจในคำพูดของตัวเองเขาเรียกว่าไม่มีสัจจะในการกระทำหรือว่าในคำพูดของพวกเขานี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้วะยัฟอะลูนะมาลายุมะรูนแล้วก็ทำในสิ่งที่ว่าไม่ได้ถูกสั่งใช้ศาสนาไม่ได้สั่งใช้ สิ่งที่ศาสนาไม่ได้สั่งใช้ก็มีหลายอย่างสิ่งหนึ่งเราเรียกว่าบิดอะห์หรือว่าอุตริกรรมในศาสนาศาสนาไม่ให้ทำเราก็จะทำเราก็จะเพิ่มกันหรือสิ่งที่เป็นมะซียะห์สิ่งที่เป็นบาปต่างๆศาสนาไม่ให้ทำเราก็ทำบาปกันอะไรที่เป็นบาปฉันทำอะไรที่เป็นบุญฉันไม่ทำยิ่งช่วงนี้มีเทศกาลใกล้ๆปีใหม่ก็จะมีเรื่องของอากีดะห์ความเชื่อของต่างศาสนิกในเรื่องของวันเกิดของพระเยซูหรือว่าวันคริสต์มาสอันนั้นความเชื่อของเขาเราไม่ไปยุ่งเราไม่ไปเกี่ยวแต่มุสลิมบางคนบอกว่าวันเกิดพระเยซูก็คือวันเกิดของนบีอีสาอะลัยฮิสสลามก็ไปสนับสนุนไปจัดเริ่มมีแล้วนะฮะ มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นมุสลิมบางกลุ่มเริ่มไปเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสโดยอ้างว่าเป็นวันเกิดของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม ซุบฮานัลลอฮ์คิดไปได้ พี่น้องรู้ไหมว่าวันคริสต์มาสเนี่ยตามความเชื่อของคนนับถือศาสนาคริสต์เองเนี่ย เขายังบอกเลยว่าไม่ได้เป็นวันเกิดของพระเยซูครับ พี่น้องลองไปถามบาทหลวงที่มีความรู้จริงๆนะฮะเขาบอกเหมือนกันหมดว่าวันที่25ธันวาไม่ใช่วันเกิดพระเยซูแต่เราต้องการให้มีวันหนึ่งรำลึกถึงพระเยซูแล้วก็เลยสมมุติขึ้นมาในวันที่25ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยของกษัตริย์คอนสแตนตินในสมัยโรมันช่วงแรกๆเขา มีช่วงเฉลิมฉลองเทพเจ้าสุริยเทพของโรมันพอศาสนาคริสต์เข้ามาเขาต้องการจะให้ประชาชนนั้นให้ความสำคัญกับศาสนาคริสต์ต้องการให้ศาสนาคริสต์มาแทนการกราบไหว้บูชาเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์เขาก็เลยอ่ะงั้นก็เขากราบไหว้บูชาเทศกาลน่ะอยู่ประมาณวันที่17ธันวาไล่ไปเรื่อยๆก็กำหนดวันที่25แล้วกันเป็นวันของศาสนาคริสต์ก็กำหนดว่าเป็นวันคริสต์มาสอันนี้เป็นความจริงครับพี่น้องลองไปถามผู้รู้จริงๆเขาก็จะตอบแบบนี้แหละผู้รู้ที่เป็นผู้รู้ของศาสนาคริสต์นะเพราะว่าชาวคริสต์เองส่วนใหญ่ก็ยังเข้าใจผิดคิดว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพระเยซูจริงๆแต่พอไปถามแล้วนะเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่าเป็นวันเกิดของพระเยซูเลยพี่น้องครับมุสลิมเราไปร่วมในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้ถูกสั่งใช้เสร็จแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฟะมันจาฮะดะฮุบิยะดีฟะฮุวะมุมินใครก็ตามที่ไป ต่อสู้ไปต่อต้านไปเตือนบรรดาคนที่เก่งแต่พูดแล้วไม่ยอมทำหรือทำในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้สั่งใช้น่ะนบีว่าใครที่ไปพูดไปเตือนไปบอกเขาด้วยกับมือของเขาด้วยกับอำนาจถ้าเป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในชั้นปกครองเป็นอิหมัมที่สามารถที่จะสั่งการได้น่ะฟะฮุวะมุมินเขาเป็นผู้ศรัทธาครับนบีบอกคนที่เตือนด้วยกับอำนาจนั้นเป็นผู้ศรัทธาและใครก็ตามที่ไปเตือนไปญิฮัดไปพยายามไปตักเตือนเขาด้วยกับลิ้นของเขาน่ะฟะฮุวะมุมินเขาก็เป็นผู้ศรัทธา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าและก็ใครก็ตามที่แม้แต่หัวใจของเขาน่ะยังรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่คนกระทำไม่พูดพูดไม่ออกแต่พอเขาทำเราก็เดินออกไปทำในสิ่งที่เป็นบาปทำในสิ่งที่เป็นมะซียัตทำในสิ่งที่เป็นชิริกเราไม่เห็นดีเห็นงามเราก็ออกไปบางทีเข้าใจครับอยู่ในหน่วยงานราชการบางทีเขาจะมีเทศกาลนั่นเทศกาลนี่เทศกาลนู่นที่ว่ามันขัดต่ออากีดะห์ความเชื่อของอิสลามเราก็ไปร่วมไม่ได้อย่างน้อยเราก็เดินออกไป อันนี้ก็ถือว่าเราทำหน้าที่แล้วแต่บางคนไม่เดินออกไปครับเข้าไปร่วม แม้ว่าจะเป็นชิริก บางคนเข้าไปร่วมไม่พอมีคนเตือนเขาบอกอย่ามายุ่งกับฉันฉันก็จะทำของฉัน ปีก่อนๆนะครับที่มีการจัดลอยกระทงพี่น้องก็ไปดูสิครับเขาเดิน แห่งานลอยกระทงเชิดชูพระแม่คงคา มุสลิมะเราก็ใส่ฮิญาบเดินกันอยู่แถวแรกแถวหน้ากันเราก็เห็นอยู่ครับทุกๆปีเตือนแล้วบอกแล้วเขาก็ไม่ฟังเขาบอกไม่ต้องมายุ่งท่านวิสลามบอกว่าแม้กระทั่งหัวใจเนี่ย ถ้าหัวใจเรารู้สึกรังเกียจแล้วก็เราพยายามต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการที่ว่าไม่สั่งใช้ในเรื่องของความดีไม่ห้ามปรามในเรื่องของความชั่วด้วยกับอำนาจของเราหรือด้วยกับลิ้นของเราหรือแม้แต่ด้วยกับหัวใจของเราเนี่ยท่านนบีบอกว่าใครที่ทำแบบนี้เนี่ยยังเป็นมุมินผู้ศรัทธาอยู่แต่ท่านนบีว่าวะไลซะวะรอซาลิกะมินัลอีมานิฮับบะตุคอรดัล แต่ถ้าหลังจากนี้แล้วเนี่ย ไม่มีอีหม่านสำหรับคนนั้นเลยแม้แต่เท่ากับเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดเล็กๆที่เขาทำเป็นน้ำมันมัสตาร์ดทำเป็นอะไรเล็กๆอ่ะ ท่านนบีบอกว่าถ้าเราไม่เตือนเห็นความชั่วเราไม่เตือนเห็นความดีไม่สั่งใช้ให้ทำเนี่ยไม่สนใจเพิกเฉยต่อสังคมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ไม่เตือนด้วยกับอำนาจไม่เตือนด้วยกับมือไม่แม้แต่หัวใจไม่รังเกียจนบีบอกว่า ไม่มีสามอย่างนี้ไม่มีอีหม่านสำหรับเขาแล้ว ไม่มีอีหม่านสำหรับเขาเพราะฉะนั้นในสังคมเราเห็นสิ่งไม่ดีเนี่ยเราไม่เตือนเราไม่บอกไม่สนใจเพิกเฉยนบีบอกว่าคนนั้นไม่มีอีหม่านครับ เราเห็นใน Facebook มีการเตือนกันนอกจากจะเพิกเฉยไม่สนใจแล้วยังไปบอกคนที่เตือนว่าเป็นอัลลอฮ์หรือไปตัดสินคนนั้นไปตัดสินคนนี้ยังไปบอกคนที่เตือนว่าคุณทำไมถึงไปเตือนคนนั้นไปเตือนคนนี้คุณดีพอแล้วเหรอ เรายังไปว่าคนที่เตือนสังคมหวังดีกับสังคมอีกอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับว่าอีหม่านเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนจะหายไปตรงไหนแล้วเพราะท่านนบีบอกว่าถ้าเราแม้แต่หัวใจไม่รังเกียจอีหม่านของเราไม่มีครับเราไปนั่งกินเหล้าอยู่ในวงเหล้าแบบสบายไม่ได้รู้สึกรังเกียจกับเหล้าที่มันอยู่ในโต๊ะนั่นเลยเราไปอยู่ในวงที่เขาเล่นการพนันรู้สึกไม่ได้รังเกียจใดๆกับวงของการเล่นการพนันนั้นเลยเราไปอยู่ในวงที่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสนับสนุนส่งเสริมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้เลยแม้แต่น้อยท่านวิศวะว่าความรู้สึกนั่นแหละไม่มีอีหม่านเหลือแล้วครับ ไม่มีอีหม่านเหลือแล้วสำหรับคนคนนั้นถือว่าตรงนี้นะเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งยวดครับพี่น้องครับอีกหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราละทิ้งการสั่งใช้ความดีและห้ามปรามในเรื่องความชั่ว ท่านนบีบอกว่าอายุฮันนาสมูรูบินมารูฟวันเฮาอานิลมุนกัรโอ้มนุษย์ทั้งหลาย จงสั่งใช้กันในเรื่องความดีและห้ามปรามกันในเรื่องความชั่ว นบีสั่งมนุษย์ทุกคนนะฮะอายุฮันนาส ไม่ใช่สั่งแต่โต๊ะครูไม่ใช่สั่งโต๊ะอิหมัมไม่ได้สั่งคอเตบบิลานไม่ได้สั่งกรรมการมัสยิด แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งมนุษย์ทุกคน สั่งมนุษย์ทุกคนเพราะฉะนั้นพวกเราจะมาอ้างว่าเราไม่รู้เราไม่สนเราไม่เข้าใจเราไม่ใช่โต๊ะครูเราไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้ครับ หน้าที่เราก็คือต้องเตือนหมดหน้าที่เราก็ต้องบอกหมดด้วยกับการเตือนที่ดีงามนะฮะไม่ใช่ไปด่าเขาไปว่าเขาไปพูดแรงๆไม่ใช่ก็ต้องเตือนก็ต้องพูดท่านนบีบอกว่ากอบลาอันตัดอุลลอฮะอันตัดอุลลอฮะฟะลายัสตะญีบุละกุมกอบลาอันตัดอุลลอฮะฟะลายัสตะญีบุละกุมก่อนที่ว่าเมื่อเจ้าขออะไรต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะไม่รับแล้ว หมายความว่าถ้าเราไม่เตือนกันในวันนี้ไม่ห้ามปรามความชั่วกันในวันนี้มันจะถึงเวลาหนึ่งที่ว่าดูอาที่เราขออัลลอฮ์ไม่รับครับ อัลลอฮ์ไม่สนใจนะครับเสร็จแล้วว่ากอบลาอันตัสตักฟิรูฟะลายักฟิรุละกุมก่อนที่เราจะขออภัยโทษแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่รับการอภัยขออภัยโทษ ของเราอย่างเด็ดขาด แสดงว่าขอดุอาอะไรไปอัลลอฮ์ไม่รับเนี่ยดุนยาพังนะฮะ ขออภัยโทษจากบาปอัลลอฮ์ไม่รับเนี่ยอาคิเราะห์ก็พังนะฮะดุนยาพังอาคิเราะห์พังเกิดจากการไม่สั่งใช้ความดีไม่ห้ามปรามความชั่วพังหมดแล้วเราจะเหลืออะไรวันนี้เราก็มานั่งบ่นว่าชีวิตฉันอยู่ลำบากชีวิตฉันอยู่แต่กับบาละอยู่แต่ความไม่สบายเดี๋ยวก็มีน้ำท่วมเดี๋ยวก็มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเต็มไปหมดมันเกิดจากอะไรครับก็เกิดจากการที่เราไม่สนใจเพิกเฉยต่อหลักการศาสนาเพิกเฉยต่อความดีไม่สนใจเรื่องของการห้ามปรามความชั่วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลอัมรบิลมะอรูฟวันนะฮ์อานิลมุนกัรลายัรฟะอุริซกอนวะลายุกรริบุอะญะลา ท่านนบีว่าการสั่งใช้ความดีและห้ามปรามความชั่วนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้ริสกีนั้นลดลงไปและไม่ได้ทำให้อายุนั้นสั้นลงแต่อย่างใดหมายความว่าบางคนเวลาจะไปเตือนใครเนี่ยไม่กล้าเตือนไม่กล้าพูดไม่กล้าปฏิเสธเพราะว่าอยู่ในสังคมเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่คบจะอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวผู้ปกครองหัวหน้าผู้จัดการเขารู้แล้วเขาจะไม่เลื่อนขั้นให้กับเราเราจะอยู่ไม่ได้กลัวว่าริสกีจะหายไปจากการเตือนกลัวว่าเวลาเป็นผู้รู้โต๊ะครูอาจารย์เวลาไปสอนศาสนาเนี่ยไปเตือนเขาในชุมชนที่ว่าเขาทำในสิ่งที่ขัดต่อหลักการศาสนาไม่กล้าพูดเพราะพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบเราพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่เชิญเราพูดไปแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้ซองจะไม่ได้เงินจะไม่ได้การนับถือกลัวไง แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการเตือนความดีห้ามปรามความชั่วนะมันไม่ทำให้ริสกีเราที่เรากำหนดไว้ลดลงหรอกครับไม่ต้องไปกลัว และไม่ทำให้เราอายุสั้นลงด้วย บางคนกลัวตายพอเตือนแล้วเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะเป็นโน่นเดี๋ยวจะเป็นนี่ไม่ครับ การเตือนความดีห้ามปรามความชั่วนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับริสกีและไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาจารย์ความตายของเราครับ ทุกอย่างนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้แล้วริสกีของเราอาจารย์ของเราอยู่ตรงไหนอย่างไรแต่ว่าตรงนี้แน่นอนครับในการเตือนบางอย่างน่ะมันมีผลกระทบอันนี้หมายความว่าถ้าเป็นการเตือนที่มันชัดเจน อย่างเช่นการที่เราจะไปเตือนในบางเหตุการณ์นั่นน่ะแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ที่เสียหายยิ่งขึ้น อันนี้ในบางกรณีมันมีเหตุอันนี้มันเป็นเรื่องของอุซูลดะวะห์หรือว่ารูปแบบการเผยแพร่ศาสนานี่พี่น้องก็ต้องไปศึกษากันแต่โดยทั่วไปเนี่ย สั่งใช้ความดีห้ามปรามความชั่วที่เราไม่ทำกันเพราะกลัวเรื่องดุนยาทั้งนั้นแหละครับ กลัวเขาจะไม่รักกลัวเพื่อนจะไม่คบกลัวผู้จัดการกลัวหัวหน้างานจะไม่ขึ้นเงินเดือนให้กับเรากลัวจะอยู่ในสังคมนี้สังคมนั้นไม่ได้มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ท่านนบีบอกแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับริสกีเลย และไม่ได้เกี่ยวกับอาญัลความตายของเราใดๆเลยแต่ในทางตรงกันข้ามพี่น้องมันอาจจะเพิ่มริสกีแล้วก็ทำให้เรามีอายุยืนขึ้นจากการที่เราเตือนแล้วเรารักเราก็เป็นไปได้ครับท่านนบีว่าอินนัลอะฮบารมินัลยะฮูดวัรรุฮบานมินัลอันซอรมินันนศอรอแท้จริงบรรดา พวกปราชญ์ของบรรดายิวและบรรดานักพรตหรือว่าพวกบาทหลวงของบรรดาชาวคริสเตียนเนี่ยเมื่อเขาทิ้งการสั่งใช้ในเรื่องความดีและห้ามปรามกันในเรื่องความชั่วน่ะละอะนะฮุมุลลอฮุอะลาลิซานิอับนีอัมบิยาอิฮิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สาปแช่งพวกเขาด้วยกับลิ้นของบรรดานบีของเขาก็คือนบีน่ะสาปแช่งเนื่องจากความชั่วร้ายของบรรดาผู้ปฏิบัติตามที่ไม่ยอมสนใจศาสนา คนชั่วทุกคนในอุมมะประชาชาติทุกประชาชาติต่างก็ถูกนบีสาปแช่งเป็นภาพกว้างทั้งหมดครับ เป็นภาพกว้างเพราะคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่สั่งใช้ความดีไม่ห้ามปรามความชั่วถือว่าเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดในสังคมโดยเฉพาะเป็นผู้รู้ครูอาจารย์กับนิ่งเฉยเสร็จแล้วท่านนบีว่าซุมมะ อุมูบิลบาละหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้บาละการลงโทษนั้นมันมา ครอบคลุมในสังคมนั้นๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องครับปัจจุบันเราเจอปัญหาภัยพิบัติเยอะแยะเต็มไปหมดน้ำท่วมบ้างเดี๋ยวก็แผ่นดินไหวเดี๋ยวก็เกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งเสร็จก็น้ำท่วมน้ำท่วมเสร็จก็แห้งแล้งเดี๋ยวก็มีไฟป่าเผาที่นั่นที่โน่นที่นี่ที่จังหวัดเราปีแล้วก็เผากันหมดทั้งภูเขาเผากันเป็นภูเขาภูเขา 4-5 วันดับกันไม่ได้ เดี๋ยวก็เกิดสึนามิเดี๋ยวก็เกิดพายุถล่มตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้เดี๋ยวก็เกิดหมอกควันที่กรุงเทพที่นู่นที่นั่นที่นี่นั่นคือบาลาที่เกิดขึ้นจากการที่สังคมเราปล่อยให้มันผุพังเน่าโดยที่ไม่สนใจและเมื่อสังคมผุพังเน่าเรานั่นแหละครับอยู่ไม่ได้เราไม่เตือนความดีเราไม่ห้ามเรื่องความชั่วสังคมจะเป็นยังไงสังคมก็จะเป็นสังคมที่เอาตัวรอด ตัวใครตัวมันไม่สนใจใครไม่สนใจกันไม่สนใจใครจะเป็นอะไรก็ช่างมันเสร็จแล้วจะกลายเป็นสังคมแห่งการเห็นแก่ตัวพอสังคมเห็นแก่ตัวก็ลามปามไปถึงสังคมที่ว่าไม่ กตัญญูต่อผู้มีคุณกลายเป็นพ่อแม่ไม่มีความสำคัญลูกอกตัญญูต่อพ่อแม่สังคมเครือญาติก็ต่างก็ไม่สนใจกันพอสังคมเละในรากตั้งแต่สังคมตั้งแต่ครอบครัวที่ถือว่าเป็นรากเหง้าพี่น้องครับที่เหลือมันก็เละหมดแล้วครับกลายเป็นสังคมแห่งการเห็นแก่ตัวเป็นสังคมที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กไม่มีใครสนใจกันจะช่วยกันก็ต่อเมื่อมีผลประโยชน์ทางเรื่องดุนยาจะช่วยกันก็ต่อเมื่อมีเงินเท่าไหร่เหรอจ่ายมาแล้วฉันถึงจะช่วยผู้ปกครองที่ได้หลังจากสังคมที่มันเล่าเน่าเฟะก็คือผู้ปกครองที่อาธรรมและเห็นแก่ตัว ก็เห็นอยู่แล้วนะครับในประเทศของเราหรือว่าในประเทศหลายๆประเทศในโลกเนี่ยพี่น้องก็สังเกตดูเกิดบาลาเกิดขึ้นเต็มไปหมดนักการเมืองบ้านเราวันนี้ยิ่งเห็นยิ่งเทายิ่งดำไม่รู้ว่าจีนเทาหรือนักการเมืองเทามันเต็มไปหมดครับนับวันก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นจนบางทีรู้สึกท้อแท้ใจพี่น้องครับมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่เราไม่สั่งใช้ความดีไม่ห้ามปรามความชั่วเอาสังคมของการเมืองมาทำลายศาสนาเอาสังคมการเมืองมายิ่งใหญ่เกินกว่าคำสั่งของอัลลอฮ์และคำสั่งของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มุสลิมเราไม่สนใจเวลาจะเลือกขอให้เขามีเงินให้ฉันก็พอละให้มีตังมาแม้ว่าเขาจะด่าอิสลามจะทำร้ายอิสลามจะโจมตีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันก็เข้าไปกาเลือกเขาได้อย่างเต็มปาก นี่ไงครับสังคมที่ไม่สนใจอะไรแล้วผลมันก็มาถึงเราไงฮะได้ผู้ปกครองเลวๆและออกกฎเลวๆและเราก็ลำบากอยู่ในสังคมที่เลวๆจีนเทาอยู่เต็มไปหมดในเรือนจำก็ส่งผู้หญิงเข้าไปได้พี่น้องจะเอาอะไรอีกครับในสังคมเราเพราะเกิดจากการที่ไม่สนใจเพิกเฉยต่อสังคมของพวกเรากันหรือเปล่าท้ายที่สุดแล้วพวกกลุ่มเทาก็จะครองเมืองยาเสพติดก็จะครองเมืองเข้าไปในเรือนจำพี่น้องครับคนที่ดูแลเรือนจำบอกกับผมว่าอาจารย์ช่วยเตือนกันหน่อยได้ไหม ในเรือนจำเนี่ย ช่วงที่ผมเข้าไปเขาบอกว่ากว่า 90% เป็นมุสลิมทั้งนั้นเลย ซุบฮานัลลอฮ์ ที่จังหวัดอื่นผมไม่รู้แต่จังหวัดเราเขาบอกว่าเยอะจริงๆมีแต่มุสลิมมีสุเหร่าที่ไหนมียาเสพติดที่นั่นเพราะอะไรเพราะเราไม่สนใจเรื่องของการเตือนในเรื่องความดีห้ามปรามกันในเรื่องความชั่วครับเมื่อเป็นอย่างนั้นก็จะมีอันธพาลครองเมืองเราก็รู้กันอยู่แล้วเศรษฐกิจก็จะพัง และท้ายที่สุดข้าวยากหมากแพงมันก็เกิดขึ้นฮะ เรื่องปกติและท้ายที่สุดสงครามก็ตามมา พี่น้องจะปฏิเสธหรอครับว่าสงครามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีรากเหง้ามาจากการเมืองนักการเมือง ไม่ใช่หรอครับไม่ได้เกิดมาจากเรื่องเทาๆหรอครับไม่ได้เกิดมาจากการที่คอร์รัปชันเห็นแก่ตัวขายชาติขายแผ่นดินหรอครับพี่น้องครับมันก็เป็นผลมาจากพวกเราเองทั้งหมดแหละครับมันกลับมาหาเรานั่นแหละทำไมเราถึงไปเลือกคนไม่ดีเข้ามาก็เพราะได้เงินไงทำไมเราถึงได้เงินเพราะเราเห็นแก่ตัวไงทำไมเราเห็นแก่ตัวเพราะเราไม่สนใจเรื่องศาสนาไม่สนใจเรื่องสั่งใช้ความดีไม่สนใจเรื่องของการห้ามปรามในความชั่วเพราะนั้นท้ายที่สุดเราไม่ต้องไปมองไกลเราไม่ต้องไปมองระดับของประเทศเราทำตัวเราให้ดีที่สุดเริ่มจากสังคมเราในครอบครัวของเราสั่งใช้ความดีห้ามปรามความชั่วทุกสังคมทุกครอบครัวสั่งใช้ความดีห้ามปรามความชั่วสังคมก็จะดีครับพอสังคมดีจังหวัดของเราก็จะดีพอจังหวัดดีๆเราก็จะเลือกคนดีๆเมื่อเลือกคนดีๆมาประเทศไทยทั้งหมดก็จะกลายเป็นประเทศแห่งความสันติแล้วก็จะดีได้หมดมันเกิดจากเราเริ่มจากเราครับจิ๊กซอว์ทั้งหลายมันก็เริ่มจากจุดเล็กๆเท่านั้นแหละครับบ้านที่มันใหญ่โตก็เริ่มจากฐานเท่านั้นแหละครับพี่น้องไปแก้ข้างบนมันแก้ไม่ได้หรอกพี่น้องจะไปแก้เรื่องของเรื่องการเมืองนักการเมืองไปแก้คอร์รัปชันมันแก้ไม่ได้หรอกถ้าเราเริ่มแก้จากรากฐานอินชาอัลลอฮ์เราสามารถที่จะแก้ได้เพราะนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นไม่หลงกลายเป็นคนที่ว่าตามกระแสไปไม่สนใจเรื่องของความดีไม่สนใจในการห้ามปรามเรื่องของความชั่วและท้ายที่สุดนั้นเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับบาละได้รับการสาปแช่งจากบรรดานบีทั้งหลายจากการที่ว่าทิ้งความดีไม่สนใจสั่งใช้ความดีและไม่สนใจห้ามปรามความชั่วอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูร الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله คุตบะห์ที่2ฝากสั้นๆนะครับวันอาทิตย์นี้เราก็มีเรียนกุรอานเช่นเดียวกันนะครับก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะฮะโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะครับใครที่ยังอ่านอัลกุรอานไม่ได้ก็มาเรียนกันนะครับก็มีผู้ใหญ่เรียนกันทั้งนั้นแหละนะฮะก็เริ่มจากเริ่มแรกๆทั้งนั้นนะฮะอาลิฟนะฮะบะตาสะกดกันไปนะครับก็ไม่ต้องอายไม่ต้องอะไรถ้าเราไม่เริ่มศึกษาวันนี้เราจะอ่านได้วันไหนอินชาอัลลอฮ์มาวันนี้นะฮะปีหนึ่งนะครับหลังจากนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลิมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดากะอาดาอะดีนยาอัรฮัมรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอะละมุมาตัศนะอูน